นิทานอีสปเรื่องเด็กน้อยกับหมาป่า เด็กน้อยคนหนึ่งขณะเดินทางไปในป่า พบหมาป่าหิวโซตัวหนึ่งผ่านมา หมาป่านึกในใจ ช่างดีเสียนี่ที่มีอาหารมาหาเราในเช้านี้ หมาป่าจึงร้องบอก เจ้าเด็กน้อย เจ้าถอดเสื้อผ้าและนอนเฉยๆเป็นอาหารของข้าเสีย พลางเจ้าหมาป่ารี่เข้ามาหาจะกินเด็กน้อยเป็นอาหาร โอ้อนิจจา เด็กน้อยเห็นไม่มีทางสู้ได้ ลืมติดไม้มาป้องกันตัวเอง จึงร้องบอกเจ้าหมาป่า ท่านหมาป่าผู้ยิ่งใหญ่ ช่วยส่งเสียงเห่าหอนอันไพเราะให้ข้าฟังก่อนจะตายเสียหน่อยเถิดนะ หมาป่าได้ยินนึกลำพองใจจึงเอ่ย ได้สิเจ้าหนู ข้าจะทำตามที่เจ้าขอเสียทีหนึ่ง ว่าแล้วจึงเห่าหอนเสียเสียงดัง ทันใดนั้นสุนัขล่าเนื้อฝูงหนึ่งได้ยินเสียงหมาป่าดังมา จึงพากันกรูเข้าจะตะปบเจ้าหมาป่าหิวโซ เจ้าหมาป่านึกกลัวจึงหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปัญญาประดุจดั่งอาวุธ